และนี่ก็คือวันว่างๆของผมกับเพื่อน
เนี่ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้น้ำบักแตงโม โอ้ ข้าว หอม
มึงโคตรหลุดเลย
ลองตองแดง โอ้น้ำมัน ตกลองเป็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนไม่มีเมีย ไม่มีเมียก็เลยจะต้องมาดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อาร์ตเอ้ยอาร์ต
อะเดี๋ยว เรื่องการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่ได้เลยจ้ะน้อง
Okay. Yeah.
กำลังใจดีๆทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้ย เออพอละ นอนหลับดีแล้วไอ้เหี้ย มึงพูดอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
หาเมียกันเถอะอาร์ต
หาเมียทำไมวะ ทำไมดูคลิปแล้วมันแบบตื้นดำต่ำใจล่ะ
เออแบบ เห็นคลิปแล้วอยากมีเมียเลยอะ
<laughs>